ไปดูหน่อยโอ้ย มาเสียงๆกันทั้งนั้นเลย <laughs> ไหวไหมพี่ <laughs> ดีครับ
อันนี้ไม่เตี้ยอะไร
โอ้โหอันนี้เตี้ยนะฮะโอ้เสียวเลย
อันนี้ โอเค
โอ้ย
ได้ว่ะ
เอาหลังลงเหรอ
ยากว่ะ
โอ้ยโดนเลยอ่ะเสียวเลย
เกตบินไปแล้วของแท้ว่ะ
โอ้ย
แม่งยากว่ะ
โอ้ยซีดเลย
เดี๋ยวคุณต้องไปอย่างคุณต้องแบบว่าคิดข้างนู้นเนี่ยแล้วเอียงมาข้างนี้เยอะๆอ่ะไป
สุดยอด
โอเค ลงมา
ถ้ารถเตี้ยๆอย่ามาทุกคนที่นี่
ลงมาไม่ต้องกลัวมาเลยเบาๆนะยากอ่ะลงมา
โอ้โหท่ายากครับตรงนี้
เยอะๆสุดๆไหลมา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 มาดูเหลี่ยมดูก่อน
โอ้ยนิดเดียวเองไงสุดยอดเป็นไงพี่
โอ้โหทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
แล้วทุกคนสวยมากเลยข้างในเนี่ยบรรยากาศดีทุกคนมีต้นไม้ด้วยนะฮะ